อะเดะอาบน้ำก่อนนะ อาหารกระป๋องคงได้สินะ ไม่รู้ว่าถูกปาก ทำไมถึงมีขยะวางไว้บนหัวได้ล่ะ เมื่อกี้เพิ่งอาบน้ำ
ปีป้าปูป้าปี้
ขยันดี
งูงี้ง่างูเงางี้ง่างู
นี่ไม่เหลืองานให้ทำแล้วล่ะ
แอะเฮ้ยนายเป็นไรไหม
ระหว่าง1 วันถ้าไม่ได้ทำงานอาจตายได้ คอลเลกชันสัตว์เลี้ยงน่ารัก ชอบนั่งบนขาเจ้าของ น่าชังมัดเลย น่าอิจฉาด้วย
อะเดะ เงะ เออขอบใจมากนะ เอาพัสดุมาส่งครับขอบคุณค่ะ นี่ นี่ ดูเหมือนน่าจะชอบน่าดูเลย
นางทำอะไรอยู่น่ะ
แท้ดาเป็นรูปปั้นที่ไม่เหมือนใครเลยโดยเฉพาะตรง